สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะผมเรามาต่อกันเลยนะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วเรามาติดอยู่ในรูนี้นะครับผม อันนี้ก็อาจต่อจากครั้งที่แล้วนะเพราะงั้นคลิปนี้อาจจะ ไวนิดนึงนะครับผมแค่อยากจะหา <laughs> จุดที่มันปิดดีกว่านี้สักหน่อย อยากเจอห้อง save เอาสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันวันนี้ ครั้งที่เออคลิปที่แล้วมันเล่นไปเป็นชั่วโมงเลยนานไป เออ เราไม่ได้ไปสำรวจทางนั้นด้วยผมว่า ไม่น่าจะเป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งแล้วแหละ แล้วน่าจะทำเกมชิบหาย Objective เอ่อ ตามท่อเหรอ เอ้าแล้วเราหลุด อ้าวแล้วฝั่งไหนล่ะครับทีนี้ โอ้โห ขอไปดูฝั่งนู้นก่อน ผมมาจากทางไหนวะเมื่อกี้นี้ โอเคฝั่งนี้ตัน เราเหลือทางมีแสง กับทางมืด โอเคฝั่งนี้ตัน โอเคตันหมดเหลือทางเดียว หึ อ๋อนี่รูที่เราแทรกตัวออกมา เลี้ยวมั่วเลยเวนเลยทางนี้ ไม่ใช่ผมมาจากทางไหนวะ พี่ครับทางออกอยู่ไหนเขาไม่น่าจะรู้จะบอกนะว่าออกรูนี้ได้อะ อ๋อหรือไปเราคานนี่หว่าเราไม่ได้หมอบ อะ เอาแล้วขึ้น save เลยโอเคครับผมเราจบกันไปแค่นี้แล้วกันถุย รู้สึกเหมือนรูนี้จะเป็นรูปลอดภัยอ่ะเราน่าจะแอบได้เรื่อยๆ ไปไหนอีกอะ ทางไปอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆผมดูทรงแล้ว จะไปไหนอ่ะ อ๋อวน ไม่มีอะไร เปล่าว่ะขึ้น save อีกแล้วในที่สุดเราก็เจออารยธรรมอะไรสักอย่าง เออ ไม่มีบอกเลย ต้องลงล่างเหรอ มันจะมีทางเดียว เดี๋ยวกูลงก็ได้ลงมาดิ ช่วงมันไม่ลงให้ผมอ่ะ อ๋อไอเวนมันมีน้ำอยู่มันจะไปลงอะไร มันจะไปได้อยู่ แม่งเอ้ยทางนี้ไม่มีจริงหวังจะโดดลงมา เราต้องไปทางเมื่อกี้เนี่ย แต่แกไปไหนแล้วอ่ะ ที่ผมอยากรู้อ่ะ เขาเห็นเหรอ เขาเห็นผมเหรอ ก็มาเดี๋ยวไอ้เวน เอาละกลายเป็นเกมอืม เฮลรันเนอร์ไว้จังหวะนี้ วิ่งดิครับวิ่งดิครับแล้ว ปิดประตูใส่เลย ปิดประตูใส่เลย แอบด้วย ไอ้ยืนยืนยืนตัวตรงยืนตัวตรงยืนตัวตรงอยู่ๆก็ยืนตัวตรง บักบัก เปิดเปล่าน่ายิงเปิดตู้นี้ดิวะ เปิดตู้นี้ดิวะ อุ้ยโทษ ออกขวาไปขอร้องอย่าตรงเออ หรือว่าทางที่เราต้องไปมันอยู่อีกฝั่งนึงปะ จะไปแล้วแหละอือหือกูว่าแล้วไง ให้ทำอะไรโอ้โหสองวาล์วโอเค รู้เรื่องกระเบื้องร้าว จะมาเปล่าวะ เชี่ยเชี่ยมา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  เอาวะเราที่เดินไปสำรวจตรงนู้นว่ะ โอเค แล้วเราตามตามตูดพี่กันไปเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง เราจะพยายาม ย่องตามพี่กันไปแล้วกัน เขาจะไม่หันหลังกลับ สามร้อยหกสิบองศาใช่ไหม แกเดินไปไหนเราเดินตามเลยครับ แกน่าจะมีแพทเทิร์นเดินเดินเดินของแกอยู่ เราสิ่งที่เราต้องทำก็แค่ตามตูดเขาไปเรื่อยๆ ทำไมตรงนั้นมีรูวะ เชี่ยแล้วกูรู้แล้วทำไมถึงมีรู นี่ทางมาเรา ใช่เหรอ อู้มันล้วงถึงด้วย โอ้ อย่าทำผมอย่าอย่านั่งไม่ใช่เวลาจะมานั่งวิ่งนะต้องวิ่ง นะต้องวิ่งนะต้องวิ่ง แล้วกลับเข้ารูเดิม โอเคล้วงไม่ถึงล้วงไม่ถึงล้วงไม่ถึง แม่งเลยเสือกออกไปจ้าเอ๋แกพอดีเลย แล้วห้องวาล์วอยู่ไหนวะในรูนี้เหรอ ชัวร์ชัวร์ กูเจอทางมาแล้ว รีบหมุนเออรีบหมุนแล้วกลับไปรูนั้นดีกว่ารีบหมุนแล้วกลับไปรูนั้นดีกว่า เสียงอยู่ขวาไปไหนต่อ ลงบันไดอันนั้นเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมบันไดบันไดเชี่ยนั่นใช่ไหม เดี๋ยวรอนไปก่อนรอนไปก่อน คิดว่าน่าจะเป็นไอ้บันไดบันไดที่มีน้ำท่วมที่เราจะลงไปตอนแรกแล้วเราลงไปไม่ได้อะผมคิดว่าบันไดเชี่ยนั่นแน่ๆเปลี่ยนแบตแป๊บนึง แบตก็จะหมด กูไปละไอเวน บันไดนี้ใช่ไหมลงได้แล้วใช่ไหมว่าแล้วไงไปแล้วจ้า ในลู่ลงไปไม่ได้เหรอ ไม่ต้องค่อยๆปีนลงไปด้วยเดี๋ยวก็โดนกระชากหัวหรอกเพื่อน ว่าไงเพื่อน โอเค เหมือนเราจะต้องตามท่อไปเรื่อยๆ กำลังจะบอกเลยว่าขอตรงไปก่อนแล้วกันแม่งตกไปไม่ได้ทางซ้ายไม่ได้ใช่เพราะว่าเป็นทางที่เรามา อันแน่ ดีนะเจ็บออกมาก่อน ลงเพื่อขึ้นเหรอโอเคดูกระชากหัวแน่ดูทรงแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> แม่งมาทำให้ผมไม่อยากขึ้นไปไอเวนเนี่ย มาจะเอาอะไรก็เอามา ขู่ขนาดนั้นแล้วก็จัดมา ตามท่อไปหาทางออกโอเคภารกิจง่ายอีกแล้วภารกิจง่ายที่ทำไม่ง่ายอีกแล้วกูเกลียดจริงๆเลย มันแสงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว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 
Have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The, the doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here.
ถูกทางวะวะ แล้วทางนู้นไปไหนต่ออีกอะ
What kind of experiment understand?
ไม่รู้แล้วผมเดินมั่วยิบหายเลย แล้วขึ้นเซฟเฉยเลยเอา โคตรเถื่อน หมายถึงผมในเล่นโคตรเถื่อนวิ่งมั่วเลย เอาวะ เอาวะเอาวะเอาวะ เมื่อไหร่ผมจะหลุดออกจากท่อนรกนี่สักทีวะ แย่ละ ตรงนี้เหรอ กูถามจริง แต่อย่างน้อยมันก็ไม่มีอะไรมาไม่มีกำแพงพังไม่มีอะไรนะมันแสดงว่ามัน jump scare ไม่ได้ ไม่ต้องห่วง แต่ตรงปากท่อนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะผมว่า ดูจากสถานการณ์แล้วอ่ะ โอเคซ้ายตันไปขวาได้ วันนี้เริ่มน่าเป็นห่วง อะไรวะ เกลียดจริงๆเลยเกลียดจริงๆเลยทางเลือกแบบเนี้ย ขึ้นไป ไปดูอีกทางดิ ไม่ได้แดกปิดไปอืม ลงน้ำเหรอเพื่อน โอเคขึ้นไป เมื่อไหร่ผมจะหลุดจาก ขอลองอยากออกไปจากท่อนี้แล้ว มีว่ายน้ำด้วยโอเค อ๋อไม่ใช่ น้ำกระเซ็น อ๋อคนละประตู ตกใจนึกว่าเดินวนประตูเดิมไอ้บ้า ไม่ ไม่ดรอปแบตให้เลยเหรอ อุตส่าห์เดินมาเลยนะ เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลย อย่าสั่นดิ น้ำลึกมากเลยนะเมื่อกี้เนี้ย โอ้แล้วซ้ายกับขวาทางอย่างเหี้ยเหมือนกันเลย มาผิดทางปะวะ แล้วจะดูด้วยไงทางไหนไปทางออก เสียงเดินแปลกๆมันไม่ใช่เสียงเดินผม มันมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยมันมีเสียงโซ่อะไรสักอย่าง มันไม่ง่ายอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ว่าผมหูไม่ฝาดว่ะ เพราะแม่งอยู่แถวเนี้ย ชัวร์เลยอะ จะขึ้นไปยังไงวะ ว่าไม่ใช่ทางนี้วะ ถ้าเราขึ้นไปบนนี้ได้ผมว่าเราเรา เราจะกระโดดขึ้นไปได้ ต้องตามทางนี้ไป โอ้โหวะ โอเคเจอแล้วเจอแล้ว แม่งเอ้ยกดดันไปหมดกดดันไปหมด เฮ้ยเห็น เห็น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  แม่งรู้แล้วแม่งรู้แล้วแม่งรู้แล้ว มันรู้แล้ววิ่ง ลูกพ่อรู้ต้องวิ่ง โอเค กูไม่ต้องเล่นกับมึงหลายรอบไปเวน วิ่งต่อ วิ่งต่อไม่รอแล้วนะ วิ่งต่อไม่รออะไรทั้งนั้น โอ้ย ไม่รู้ทางไหนไปทางไหนไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าผมกำลังไปไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เชื่อถูกทางไหมเนี่ยทำไมวนกลับมาท่ออีกแล้ววะ ทำไมทางไปมั่วแบบนี้อ่ะ เชี่ยทางไปมันโคตรมั่วเลยมั่วไปหมดเลยอ่ะ ผมจะมาถูกทางว่ะแม่งโอ้แต่ห้องนี้ก็ไม่น่าเข้าไปเลย จะถ่ายไว้หน่อยแล้วกันนะ โอ้โหกูโคตรมั่วเลยเหี้ยเอ้ยโอเค นั่งลงไป ใครครับเนี่ย วันวันร้อยแปดพันเรื่องไอ้บ้า นี่มันห้องหลบชัดๆ คืออะไรอ่ะ กูจะแตกไหมอ่ะ เปิดดูดิใคร ประตูอย่างเยอะเลย ขอร้องอย่าเปิดเออ นี่ด้วยอย่าเปิดได้ สวยงามนั่นแหละที่ต้องการ อ๋อปะโถเอ้ย ไม่มีออกมาทางแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งเข้ามา ขอร้องอย่าเพิ่งเข้ามา วิ่ง นี่ทางนี้เหรอ โอเคทางนี้เปิดออกไป แล้ว ปิดประตู แล้ว กั้นแม่ง กั้นดิกั้น อ้าย ยังไม่จบเหรอ แล้วมันจะเข้ามายังไงอะทางนั้นอะ ปิดประตู ออกมาอยู่ทางนี้ ปิดประตู ปิดประตู แล้วเออกั้นอีกที มึงจะตื่นเต้นไปไหนมึงจะตื่นเต้นไปไหนจะตื่นเต้นไปไหนพอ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 ขอร้อง ขอร้องพอพอพอ พอเถอะ ขึ้น ทางไหน ชัวร์ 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 ชัวร์หรือมั่วนิ่มชัวร์หรือมั่วนิ่มยังไปได้อยู่ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับตอนนี้ คน คนที่นี่พยายามจะฆ่าผม แล้วผมตกลงไปได้ยังไงวะมันต้องกระโดดได้เลยเมื่อกี้เนี่ยมันควรจะเกาะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้กูอยู่ไหนเนี่ย ออกข้ามมาแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ อ้าว ข้างบนข้างบน ข้างบน วิ่งดิ กลับมาตื่นเต้นกันต่อครับผมกลับมาตื่นเต้นกันต่อนึกว่าจบไปแล้วแต่เรายังยังได้ตื่นเต้นกันต่อครับผม เข้าห้องนี้ปุ๊บปิดประตู
Who's down there?
โป๊ะ
You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live.
เร็วเออกูรู้แล้วก็กดเข้าไปดิ บาย ครึ่งชั่วโมงพอดีเลยเราจะได้จบตรงนี้ผมว่า
You made the right choice here, buddy.
คงเป็นห้องเซฟ
Hey, you're that
ไอ้เปรตเอ
bullshit priest's guy, aren't you?
อ โอ้
<sighs> His witness or whatever. You must be
กูอุตส่าห์นึกว่าเจอคนที่พูดรู้เรื่องด้วยซะ
exhausted.
แล้ว
Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm?
ยังไงฮะ
Have a little confab, blah, blah.
แกหนีไปจากที่นี่ไม่ได้ หรอก แกจะต้องเป็นเหรียญทองของฉันมานี่ลุกขึ้นมา
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
โอ้ยใจเย็น เพื่อน ผ่อน คลายเข้าไว้
Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. <laughs>
กูแตก ไม่ทำอะไรได้หรือเปล่าว่าผมวางจอยไปแล้วนะ หันกล้องได้อย่างเดียว เฮ้ยลุงจะพาผมไปไหน
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out
อะไรทางออกเห รอ
and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
ไปสิ
<laughs> I'm in no hurry.
รันไปเลยวิ่งไปสู่อิสระ
No? All right. Nose to the grindstone, I like that.
ไม่เหรอ
Okay, then, right this way.
เหี้ยลุงไม่กวนตีน
Mm-mm-mm.
แต่เราจำได้แล้วว่าเราแค่ลงลิฟต์มาเราก็เจอทางออก ไม่น่าจะรอด ลุงตูดออก อืมมีทางหนีผมเป็นทางหนีแล้ว คิวมีฆ่าฉัน ไม่มีใครอยากจะอยู่ที่นี่ทั้งนั้นอ่ะ ใจเย็นจะเงียบ อย่าเสียงดัง
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stairs.
โอ้โหกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ผมคงต้องเอาชีวิตรอดจากแถวนี้ให้ได้ก่อน
Here we are, then.
อืมโอเคผมสำหรับวันนี้เรา
Bully.
<laughs> ขอจบกันไว้ตรงนี้กับตะลุงสยองตรงนี้อ่านะครับผม
You paying attention?
อืมเราไว้มาเจอกันใหม่ตอน หน้า
Don't pass out on me.
ไปเข้าไปแยกย้ายบ้านกับบ้านมันอ๋อลุงคอคอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
There. Better, right? Here's how we achieved here. We made a consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
ไอ้ลุงเวน